สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming ครับสำหรับเกมนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเกม Silent Hill 2 Remake ครับเป็นความรู้สึกหลังเล่นจบไปแล้วหนึ่งรอบในระดับยากสุดใช้เวลาไปจำไม่ได้ครับน่าประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงกว่าๆนะครับคลิปนี้มาช้าแต่มานะเกมออกมาตั้งนานแล้วนะครับเล่นจบตั้งนานแล้วแต่เพิ่งได้ทำรีวิวนะครับ ผมก็จะเอาเกมหมายถึงว่า background ของเกมเนี่ยมาเป็น background นะครับผมเป็น gameplay ที่ผมเล่นเองนะครับก็อาจจะตรงกับสิ่งที่ผมพูดหรือไม่อย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะ ต้นฉบับภาคนี้นะครับอยู่ใน Play สองเนาะซึ่งมันก็นานแล้วล่ะนานจนผมจำไม่ได้ว่าเคยเล่นต้นฉบับมาหรือเปล่านะครับ ดังนั้นการเล่นเกมนี้ของผมเนี่ยก็ถือว่าเหมือนจะเป็นการเล่นเกมใหม่ๆที่ผมไม่รู้อะไรเลยนั่นแหละ ตัวเกมเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งครับที่ได้รับจดหมายของภรรยาที่เสียชีวิตไปสามปี ว่าเธอเนี่ยรอเขาอยู่ณเมืองที่ชื่อว่า Silent Hill เป็นเมืองที่เขากับภรรยาเคยมาแล้วครั้งหนึ่งครับ ในสมัยที่ภรรยาเขายังมีชีวิตอยู่ เขาจึงกลับไปที่เมืองนั้นอีกครั้งเพื่อตามหาที่มาของจดหมายฉบับนี้ ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วนะครับว่าเกมนี้มันเป็นแนวแอคชั่นสยองขวัญแต่ผมขอเพิ่มคำว่า puzzle เข้าไปอีกด้วยเพราะว่าตัวเกมโดยรวมแล้วเนี่ย gameplay มันเหมือนเราถูกโยนเข้าไปในเขาวงกตใหญ่ๆครับเป็นแผนที่แผนที่ไปพอเข้าไปในแผนที่หนึ่งก็เหมือนเขาวงกตที่หนึ่งแล้วก็วนหาทางออกหา item แก้ปริศนาเอาตัวรอดแล้วก็ไปเขาวงกต ในแผนที่ต่อไปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โดยการหา ทางออกวนไปวนมาของเขาวงกตที่ว่าเนี่ยคุณจะมีตัวช่วยดังนี้ครับหนึ่งอาวุธที่มันก็มีก็ไม่กี่อย่างแล้วครับผมมีอาวุธประเภทที่ประเภทเป็นปืนแล้วก็เป็นประเภทระยะประชิดนะครับผม ไฟฉายที่ก็ดีกว่าไม่มีนะวิทยุ ที่ก็ไม่รู้ว่าช่วยให้ยิ่งหลอนหรือเปล่า แล้วก็ยาที่เอาไว้แบบเติมเลือดนะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแผนที่ซึ่งเป็นระบบที่ดีมากๆอันหนึ่งของเกมนี้เลยนะ สิ่งที่ผมบอกว่ามันดีมากๆหรือว่าแผนที่ที่ว่าเนี่ยก็คือด้วยความที่ เราต้องเล่นไปแบบว่าหาการเอาตัวรอดหรือว่าเอาทางออกหาทางออกจากเขาวงกตที่ผมว่ามันใช่ใช่ไหมเราต้องพึ่งแผนที่ถูกปะซึ่งแผนที่เกมเนี่ยเท่มากๆเลยมันจะมีการอัปเดต มีการขีดเขียนตามเหตุการณ์ต่างๆที่เราเจออย่างเช่นถ้าเราเจอทางตันทางขาดประตูล็อก ไปได้ไม่ได้ทางตรงนั้นห้องตรงนี้มีที่สำคัญให้สำรวจมีเจอคำใบ้มีรหัสต่างๆอะไรแบบนี้ตัวเอกจะวงจะโน้ตจะขีดค่าไว้ในแผนที่หมดเลยทำให้เรารู้สึกว่าการวนไปวนมาหาทางออกนั้นสนุกทีเดียวประกอบกับตัว puzzle ย่อยๆที่อยู่กระจายไปในแผนที่ของแต่ละเขาวงกตเนี่ยมันก็คือเป็นปริศนาระหว่างทางที่สามารถแก้ได้ ยากง่ายแบบพอดีพอดีนะครับซึ่งตรงเนี้ยไอตัว puzzle เนี่ยมันสามารถปรับได้นะคือตัวเกมอ่ะมันจะมีระดับความยากแยกระหว่างการต่อสู้กับระดับความยากของปริศนาซึ่งเราก็ปรับยาก มากน้อยได้ตามอำเภอใจเลยทีเดียว ซึ่งตัวผมอ่ะก็ปรับยากสุดทั้งคู่ก็ถือว่าเออก็เหมาะกับระดับความยากแบบนั้นแล้วนะครับ ระหว่างทางที่คุณวนไปวนมาในเขาวงกตที่ผมว่าเนี่ยนะ คุณก็ต้องเผชิญกับบรรยากาศที่น่าขนลุก มีเสียงดนตรี เสียงเอฟเฟกต์หลอนๆ มีปีศาจที่ดูน่าขนลุก สถานที่ต่างๆที่ดูมืดมนดูสิ้นหวัง และบางทีก็มืดจนแทบมองไม่เห็น ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นและก็ตื่นตัวได้ตลอดเวลาที่เล่นเลยนะครับ ทำให้การหาทางออกในเขาวงกตเนี้ยมันก็ไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดนะ ศัตรูในระดับความยากสุดเนี่ยก็ตีหนักมาก กระสุนก็แทบจะไม่พอใช้ ยาเยอะก็แทบไม่พอใช้ แต่นั่นมันก็ท้าทายดีครับ สามารถที่จะเข็นไปถึงจบเกมได้ ถือว่าเป็นการเอาตัวรอดของจริงเลย แต่ผมก็ไม่รู้ว่า feeling ของการเล่นระดับที่มันรองๆลงไปอ่ะมันจะเป็นแบบไหนนะ เอ ไอ ถือว่า เอ ไอ เนี่ยหมายถึงว่า เอ ไอ ศัตรูนะ ก็ถือว่าฉลาดใช้ได้ครับ ป่วนเราได้ดี แม้ประเภทของปีศาจจะดูน้อยไปหน่อยนะ ถ้าเพิ่มชนิดของปีศาจใน map หลังๆ อีกสักนิดนึงเนี่ยก็จะดีมากๆเลย ความสะใจในการใช้อาวุธไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือใช้อาวุธระยะประชิดเนี่ยมันก็สะใจดีนะ แม้จะมีไม่กี่ชนิดก็ตามนะครับ ตัวเนื้อเรื่องก็ถือว่าน่าติดตามระดับหนึ่งครับ และมีฉากจบหลายแบบมากๆ แต่ถ้าตัวเกมบอกว่าเอ้ยมีฉากจบที่แตกต่างกัน มันต่างเฉพาะฉากจบ แต่ว่าในระหว่างที่ต้องมานั่งเล่นใหม่เพื่อหาฉากจบที่แตกต่างเนี่ย ผมก็ต้องมานั่งวนเดิมๆซ้ำๆแบบเนี้ย ผมคงจะเลือกที่จะไม่เล่น เพราะเกมมันก็ยาวระดับหนึ่งนะ เว้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเออการเล่นรอบใหม่มันมีเนื้อเรื่องแยกที่แตกต่างกันไปบ้าง อันนี้ก็อาจจะมีแรงจูงใจ แต่ให้เล่นซ้ำผมไม่เล่นละนะ สิ่งที่ผมรู้สึกขัดใจก็ยังมีอยู่ เช่นรายละเอียดต่างๆ เวลาศัตรู ที่ที่ถูกวางสคริปต์ไว้ว่าจะฟื้นเนี่ย เราก็ไม่สามารถที่จะตีมันได้นะ ยังไงมันก็จะฟื้นนะครับ ส่วนศัตรูที่เราตีมันล้มอ่ะ เราก็ดูออกได้ง่ายๆว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะลุกหรือว่ามันจะตายจริงอะไรแบบนี้ครับ มันเลยทำให้ความ ความหลอนหรือสยองขวัญเนี่ยมันดูแบบดูอ่านได้อะเออ มันก็เลยลดลงไปครับ แล้วก็มันก็จะมีรายละเอียดนะครับ พวก จะเรียกว่าบั๊กก็ไม่ใช่ เวลาเราอยู่ในที่แคบ เอ่อ หันหลังแล้วก็ หลังชนฝาในที่แคบมันก็จะแปลกๆ แล้วก็ไหนจะเวลาเราสู้บอสเนี่ยนะ เรายิงปืนไปอะไรแบบเนี้ย ดูเหมือนมัน มันไม่มี impact กันนะครับผม ตกลงว่าเรายิงโดนบอสหรือเปล่าเนี่ย บางทีก็เหมือนกระสุนผ่านไปเฉยๆอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แบบน่าเสียดายนะ น่าเสียดาย motion ของตัวละครในฉาก cutscene ต่างๆเนี่ยบางทีก็ดูดีนะ แต่บางทีก็ดูแข็งๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความตั้งใจในความที่แบบอยากจะสื่อถึงความเป็น Silent Hill หรือเปล่า ที่แบบคนก็จะแบบว่ามี feeling ประมาณนี้นะครับ เออ อันนี้ผมไม่รู้นะ สิ่งที่น่าเสียดายอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไหนๆก็รีเมคแล้วอ่ะก็น่าจะมีแบบอารมณ์สารานุกรมอ่ะหรือเอกสารใดๆที่แบบมาอธิบาย lore ของโลก Silent Hill บ้างเออไม่ว่าจะเป็นแบบบางส่วนของของมิติ Silent Hill หรือหรือที่มาของอะไรหลายๆอย่างในใน lore ของ Silent Hill อ่ะแต่ในเกมคือไม่ได้มีเลยก็คือ ก็คือประมาณเหมือนเดิมต้นฉบับอ่ะนะครับใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ต้องไปค้นหาเอาเองนะไอ้ตรงเนี้ยน่าเสียดายมากนะครับคือในต้นฉบับอ่ะมันมีมาสองภาคใช่ปะผมก็อาจจะคิดว่าเออ อาจจะมองว่า lore ของเกม Silent Hill มันอาจจะยังไม่แข็งแรงใช่ไหมเออยังไม่กว้างพอผมก็เข้าใจได้แต่เนี้ยมันคือการรีเมคมาในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วอ่ะการที่เขาจะสร้างฐานแฟนใหม่เนี่ยก็น่าจะสอดแทรกที่มาที่ไปของ Silent Hill ว่าเออมันมีกิมมิคมันมี lore อะไรยังไงให้คนอ่านได้คิดตามหรือติดตามได้ get เพิ่มขึ้น ได้เรียนรู้หรือเรียกแฟนๆใหม่ๆได้เงี้ยมากกว่าโยนให้แฟนไปศึกษาเพิ่มเติมเหมือนต้นฉบับนะครับไอ้ตรงเนี้ยผมว่าน่าเสียดายนะ สรุปแล้วที่ผมชอบก็คือมันเป็นการรีเมคที่เคารพต้นฉบับมากๆอะไรที่ควรมีก็ยังคงมีอยู่อะไรที่ปรับก็ปรับ ได้บรรยากาศแบบสยองขวัญแบบที่ควรจะเป็นนะทำให้นึกถึง Dead Space Remake เลยแต่ว่าผมให้ Dead Space Remake อ่ะมันมีบรรยากาศความหลอนต่างๆดีกว่านะครับมี dynamic เรื่องเสียงเรื่องอะไรดีกว่า ถือว่าก็เป็นการเริ่มต้นรีเมคซีรีส์นี้ได้ดีเกินคาดครับอดคาดหวังไม่ได้ว่าแล้วไอ้ภาคอื่นๆที่ไม่ว่าจะเป็นรีเมคหรือภาคใหม่ที่จะมาเนี่ยมันจะมาแบบไหนนะโคนามิแบบจะคืนชีพกลับมาทวงบัลลังก์คืนได้จริงหรือเปล่านะเออหลังๆนี่ก็ทำออกมาได้หลากหลายเกมแล้วก็เดี๋ยวมี Metal กง Metal Gear อะไรอีกนะครับ หากใครสนใจเกมนี้นะครับก็สามารถที่จะกดซื้อได้ตามลิงก์สินค้าที่ผมปักเอาไว้ได้เลยนะผมก็จะได้ค่าขนมนิดหน่อยเป็นการสนับสนุน ผมอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะเออไอคลิปนี้ผมก็ไอ Silent Hill เนี่ยผมก็เล่นจนจบแล้วระดับความยากสุดนะไปดูย้อนหลังกันได้นะครับถ้าใครไม่ได้ห่วงเรื่องของการถูก spoil นะคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ MaoGaming ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม